สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมกลับมาพบกัน กับ ปอน honda
ปุ๋ย honda ค่ะ
ครับผม ครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมา เล่าเกี่ยวกับเรื่อง ยางรถยนต์นะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราออกรถ Honda ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะดูแลยางรถยนต์ยางรถยนต์กันยังไง
ได้เลย
เพื่อจะได้ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุด
ได้ค่ะ
นะครับโอเค
วันนี้เรามีอะไรจะมาบอกท่านผู้ชมบ้างคะพี่ปอน
ครับผม ก็ เอาตั้งแต่รุ่นรถก่อน
ได้เลย
รุ่นรถตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น City นะคะ
City ครับ
City รุ่น RS นะคะ
RS ล้อเขาเป็นขอบเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นรุ่น RS อะค่ะล้อเขาจะเป็นขอบ 16 นะคะแต่ถ้าเป็นรุ่นHVV รุ่น S นะคะเขาก็จะเป็นขอบ 15
โอเค
ค่ะพี่ปอน
ระหว่างขอบ15กับ16เนี่ย มันต่างกันยังไงครับ
ถ้า15กับ16อะคะถ้ามุมมองของปุ๋ยก็จะมองว่าเอ้ยขอบ15เนี่ยถึงแม้จะเล็กกว่าแต่มันก็จะให้ความนุ่มนุ่มนวล
ครับ 15 ได้เรื่องความนุ่มนวล
ใช่ค่ะแต่ถ้าขอบ16อ่ะก็จะให้ในเรื่องของการยึดเกาะถนนใช่ไหมคะพี่
ยึดเกาะถนนได้ดีกว่า
อ่า อันเนี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่
ก็อธิบายง่ายๆนะครับสำหรับคนที่
ถูกไหมพี่ถูก
ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
ดูแลรักษายังไงสาวๆนะครับดูคลิปนี้จบเข้าใจเลยว่ามันเป็นยังไง
อืมใช่เลยพี่
นะครับอันดับแรกนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ายางที่เราใช้อยู่เนี่ย มันผลิตเมื่อไหร่
อ๋อดูยังไงคะพี่ปอน
ดูง่ายๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับวิธีการดูก็คือมันจะมีตัวเลขบอก
อ๋อตัวแรกบอกใช่ไหมคะพี่
มีตัวเลขบอกนะครับตัวนี้จะเป็นFDJ 18 21
อ้าวแล้วมันจะดูยังไงอะพี่
ดูเฉพาะตัวเลข4ตัวท้าย ง่ายๆเลย
อืม ค่ะ
2ตัวท้าย21 คือปีคศ
สองหนึ่ง อ๋อ
แล้ว2ตัวหน้าครับ18คืออะไรครับ
18คือวีคป่ะคะพี่
คือวีครับผมจำแค่นี้พอสำหรับสาวๆนะครับ
นะคะ อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าเราจะรู้อยากรู้ได้ไงคะว่า รถของเราเนี่ยมันเป็นขอบเท่าไหร่
ขอบเท่าไหร่เรามาดูกันมันจะมีบอกว่าเป็นตัวเลขเหมือนกัน185/55 R16 R16 คือขอบของล้อ
อืม
จากตรงนี้ถึงตรงนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง
อ๋ออันนี้คือขอบ
ขอบ
16
16ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือแก้มยาง
แก้มยางคือเลขไหนคะพี่ 55 อ๋อ 55
55 ครับผม ยาง ตัวนี้ถึงตรงนี้แล้วก็หน้ายาง
ค่ะ หน้ายางหน้ายางก็คือ
รวมกัน 185
ด้านหน้าที่เกาะถนนใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม โอเคเราเข้าใจกันเรื่องตัวเลขแล้วต่อมา
ค่ะ
ดูถึงเรื่อง เมื่อไหร่เราจะต้องสลับยาง
ใช่ค่ะพี่ลูกค้า
จำเป็นไหมต้องสลับยาง
ใช่ค่ะอันนี้
สาวๆอันนี้ค่อนข้างจะข้องใจมากเลย
ใช่
จำง่ายๆครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ควรจะสลับยางทุกครั้งเพราะปกติทั่วไปเนี่ยการใช้งานของรถยนต์ของเราเนี่ยจะใช้กันไปทุกวันทุกวันทุกวันไม่ได้สนใจเลยว่าต้องมาสลับยางเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
รถยนต์รถเก๋งนะครับขับเคลื่อนล้อหน้ากินยาง
ค่ะ
อันไหนหมดเร็วกว่ากันระหว่างล้อหน้ากับล้อหลัง
อ่า
คู่หน้าคู่หลัง
ถ้าขับขึ้นข้างหน้าก็ต้องเป็นคู่หน้าสิคะพี่
ถูกต้องครับถ้าเกิดเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้ายางหน้าจะหมดเร็วกว่า
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องสลับยางเพื่อจะได้ทั้งสี่ล้อหมดใกล้เคียงกัน
อืแล้วเราต้องสลับกันตอนไหนคะพี่
ทุก 10,000 โลหรือทุกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบหนึ่งเราก็ควรจะสลับจากหน้าเป็นหลังหลังมาหน้านะครับ
อืมแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าช่างอะสลับให้เราหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องดู ทางช่าง
ค่ะอ๋อมีการทบทวน
ต้องสังเกตนิดนึงหรือว่าเราอาจจะ mark จุดไว้ก็ได้
ได้เลย
ปกติทางช่างเนี่ยเขาจะ mark เลขไว้อยู่เป็นตัวอักษรอยู่ว่านี่คือล้อหน้าด้านซ้ายล้อหน้าด้านขวา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สามารถถามสอบถามช่างได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะพี่
หรือว่าเราเอาเข้าศูนย์บริการได้เลยเพราะว่าเราอยู่ในประกันนะครับรา
ค่ะ ค่ะ
คาของตัวยางระหว่างศูนย์กับข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสเปคของตัวรถยนต์นะครับของเดิมดีที่สุดสเปคเดิมดีที่สุดนุ่มนวล
ค่ะ อืม ค่ะ
คงทนแข็งแรง นี่เราจะได้ตรงนี้
อืม ถ้าสมมติว่าต้องถึงรอบในการเปลี่ยนยางอะค่ะพี่
ครับผม
เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเรายางเราต้องเปลี่ยนละทั้งสี่ล้อหรือว่าเราเปลี่ยนทั้งคู่หรือว่าเราเปลี่ยนทั้งหมดอันไหนมันดีกว่ากัน
อันดับแรกดูจากคู่มือครับ
อ๋อ
คู่มือใบรับประกันเขาจะบอกว่าเราควรจะเปลี่ยนยางเมื่อไหร่
ค่ะ
หรือถ้าเกิดรถมีการใช้งานเยอะจริงๆดูได้จากดอกยาง
ค่ะ อ๋อสังเกตที่ดอกยางใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผมมันจะมีดอกยางอยู่ ทางด้านในแล้วด้านนอก
ค่ะ
ว่าตอนนี้สึกหรอไปแค่ไหนแล้ว
อืมให้ใช้วิธีการสังเกตเนาะ
ใช่ กรณีถ้าเกิดยางแตก
ค่ะยางแตกทำไงคะพี่
ยางแตกถ้าเกิดแตกด้านในบริเวณหน้ายาง
ค่ะ หน้ายางอ๋อ
โดนตะปูมา
ค่ะ
ปะได้ไหมครับ
ปะได้ดิพี่
ครับผมการปะยางจะมีอยู่2แบบ
ปะไงพี่
เท่าที่เรารู้กันถ้าเกิดเป็นปะทั่วไปตามปั๊มน้ำมันก็จะเป็นปะแบบสตรีม
ค่ะ
โดยเป็นแบบความร้อน
ติม อ่าฮะ
เขาก็จะถอดยางเรามาเอาแผ่นยางประกบอัดด้วยความร้อนใช้เวลาแป๊บนึง
ค่ะ
วิ่งต่อได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
2 ปะด้วยการแทงใยไหม
ใยไหมเหรอคะพี่
แทงเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวก็เสร็จไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
แป๊บเดียวก็เสร็จ
ค่ะ
อันไหนแข็งแรงกว่ากัน
ใช่ค่ะพี่อันไหนมันดีกว่ากันคะพี่
พอๆกันครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
มันอยู่ที่วิธีการใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเท่าที่ผมดูนะครับพอๆกันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเกิดเลวร้ายกว่านั้น กรณีไหน ปะไม่ได้
ใช่ค่ะพี่
สำหรับสาวๆ
ค่ะ
อันนี้สำคัญครับถ้าเกิดโดนตรงนี้
ค่ะ
แก้มยาง
โดนแก้มยางอืมหรือเนี่ย
ปะได้ไหม
หรืออย่างเงี้ยพี่
ครับผม
เคยมีลูกค้าค่ะสมมติว่าขับรถอะค่ะพี่แล้วเขาตกหลุมทีเนี้ยมันมีเป็นแบบยางมันจะบวมค่ะพี่
ครับผม ครับผม ยางบวม
ถ้ายางบวมอย่างเงี้ยเราแก้ไขได้ไหมหรือว่าเราต้องซื้อยางเปลี่ยนใหม่เลย
แนะนำว่าไม่ควรปะ
ค่ะ
ควรจะเปลี่ยน เพราะว่าแก้มยางนี้สำคัญกรณีระเบิดมาปุ้ง
อืม ค่ะ
อันตรายมาก
ค่ะอันนี้ก็คือแนะนำให้เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยถ้าเกิดโดนบริเวณแก้มยาง
อ๋อ
บริเวณช่วงหน้านี้อันตรายมาก
อันตรายนะคะพี่
ควรจะเปลี่ยนเลย
ค่ะ
เพราะว่าเส้นหนึ่งแค่ไม่กี่พันแต่ว่าชีวิตเราแพงกว่านั้น นะครับผม
ค่ะ
โอเค ต่อมาการดูแล เรื่องลมยาง
อ่ะ
ถ้าเกิดเติมลมยางอ่อน เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะพี่ มันก็จะกินน้ำมันใช่ไหมพี่
กินน้ำมันครับอันดับแรก
อ่ากินน้ำมันเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงอะคะพี่เราต้องเติมตอนไหนอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ค่อยมีเวลา
ครับผมสำหรับสาวๆครับสังเกตง่ายๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ถ้า เปิดประตูมาปุ๊บจะมีแผ่นเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นดูขึ้นให้ดูนะครับมันจะบอกว่าเติมน้ำเติมลมยางเท่าไหร่
อ่า ค่ะ
จำเป็นไหมต้องเติมไนโตรเจน
จำเป็นไหมพี่
ไม่จำเป็นหรอครับ
เพราะว่าบางคนก็แนะนำว่าเติมในไนโตรเจนแล้วมันจะไม่ต้องเติมลมบ่อย
ครับผม
อ่า
ครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดไม่สะดวกไม่เป็นไร แต่ส่วนมากเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมขนาดนั้น
อืม
ครับผม โอเค เรื่องลมยางไปแล้วเมื่อกี้ลมยางอ่อนถ้าเกิดลมยางเติมแข็งเกินไป
ค่ะ อ่าแล้วแข็งเกินไปมันจะเป็นยังไงคะพี่
มันก็จะกินดอกยางเพราะว่าบริเวณหน้ายางมันจะบวมขึ้น
อื
มันจะปูดเป็นลักษณะนี้
ม อ๋อมันก็เลยทำให้แบบเหมือน
แทนที่จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้จะกินหน้ายางบริเวณด้านบนเยอะกว่า
อ๋อมันเหมือนมันสีกันแค่ตรงหน้ายางตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับแล้วมันก็จะเด้งกว่า
อืมก็คือเวลาเราขับอ่ะมันจะรู้สึกโคลงเคลงหน่อย
ใช่ครับผม
อ๋อ โอเค
สรุป สำคัญนะครับเรื่องการดูแลเรื่องยางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลมยางอันดับแรกนะครับผมอันดับสองสลับยางตามรอบนะครับ
ค่ะ
อันดับสามกรณียางแตก ถ้าเกิดเป็นหน้ายางด้านบนปะได้แก้มยางอย่าปะ
ค่ะ ค่ะแนะนำให้ซื้อใหม่ซื้อเปลี่ยนใหม่เลย
เท่านั้นเอง ใช่หรือว่าถ้าเกิด คิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์มาข้างใต้เดี๋ยวช่วยตอบให้นะครับหรือว่าเข้าศูนย์บริการ
ค่ะ
ของ Honda ที่ใกล้บ้านก็ได้แต่ถ้าเกิดที่ดีศูนย์ที่ดีต้องมาศูนย์ที่ไหนครับ
ค่ะ ต้องเป็นสาขา Honda พระรามสามสาขาสำโรงเรานี่แหละค่ะอ่า
ครับผมโอเค วันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวคราวหน้า EP ต่อไปนะครับเราจะมาเล่าเรื่องอะไรนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
และคอมเมนต์ด้านใต้มานะครับผม อยากรู้เรื่องอะไรต่อเราจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับผม
ได้เลยค่ะยินดี
โอเคเพียงเท่านี้ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ